ยกที่หนึ่งครับ พุฒ ล้อเหล็กนั้นหันหลังให้ท่านผู้ชมสวมกางเกงสีอ่อนส่วนถนอมจิตสุโขทัยนั้นสวมกางเกงสีเข้ม พุฒ ล้อเหล็กนั้นได้รับฉายาว่าเป็นยอดมวยไทยนะครับเพราะว่าแกมีชั้นเชิงที่แพรวๆแล้วก็มี สายตาที่เฉียบคมออกอาวุธได้ทุกลูกทุกรูปแบบเลยนะครับ ส่วนถนอมจิตสุโขทัยนั้นได้รับฉายาว่าเคลใบ้นะครับหลังจากที่ไปชกสากลแล้ว ในวันนี้ถนอมจิตก็คงจะต้องใช้ หมัดเป็นหลักแล้วครับเพื่อพยายามน็อกพุฒให้ได้แต่พุฒ ล้อเหล็กนั้นยังไม่เคยถูกผู้ใดน็อกมาก่อนเลยนะครับในชีวิต เรามาดูกันว่าระหว่างนักมวยที่ครบเครื่องกับนักมวยที่มีหมัดหนักนั้น ใครที่จะเป็นผู้ชนะในวันนั้น พุฒ ล้อเหล็กนั้นภายหลังก็เคยชกสากล ได้เป็นรองแชมป์โลกนะครับเพราะฉะนั้นพุฒเองนั้นก็ไม่ใช่มีแต่ลูกเตะเท่านั้นแต่ว่ามีหมัดที่เฉียบคมด้วยเหมือนกัน ถนอมจิตก็พยายามเดินเข้าใช้หมัดนะครับส่วนพุฒก็จะต้องถอยหาจังหวะคอยเตะแล้วก็ถีบซ้ายเพื่อทำลายจังหวะของถนอมจิตนั้นเป็นสไตล์การชกที่พุฒถนัด นะครับพุฒเตะซ้ายเข้าไป2ครั้ง สังเกตลูกเตะซ้ายของพุฒนะครับเพราะว่าลูกเตะซ้ายของพุฒนั้นจะใช้สกัดเตะสกัดถนอมจิตได้อย่างได้ผลทีเดียว นอกจากพุฒมีลูกเตะที่ดีแล้วก็มีอาวุธเข่าที่น่ากลัวนะครับ ถนอมจิตนั้นครั้งนี้เรียกว่าเกือบจะเป็นครั้งเดียวแล้วมั้งครับที่ มีการบันทึกภาพถนอมจิตชกมวยไทยเพราะว่าหลังจากนั้นถนอมจิตก็ไปชกมวยสากลแล้วก็โด่งดังในระดับโลกแต่ว่าไปไม่ถึงแชมป์โลกเนื่องจาก ไปชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโกกับอัลฟองโซซาโมราแล้วก็แพ้นอกกลับลงมา ถนอมจิตยังคงเดินเข้าหาตลอดครับ นะครับพุฒถีบหน้าได้อย่างสวยงามแต่ว่าไม่โดนจังนะครับ ดูภาพช้าของยกที่หนึ่งสังเกตลูกเตะซ้ายของพุฒครับ เตะขึ้นไป บริเวณก้านคอ นะครับนี่ก็เตะขา สังเกตว่าพุฒนะครับจะใช้ลูกเตะซ้ายแล้วก็ถีบซ้ายเนี่ยทำลายจังหวะถนอมจิตได้ตลอดนะครับลูกถีบหน้าซึ่งเรียกว่าลูบหน้านะครับ ดูยกที่สองกันต่อไป พุฒเตะซ้ายเข้าไปอย่างจางเลยที่ชายโครงถนอมจิตนั้น ก็กระเด็นออกไป พุฒนั้นแกเตะได้หนักพอสมควรทีเดียวนะครับเอานี้เข่านี้เข้าที่ยอดอกสวยครับ นี่นะครับพุฒถีบซ้ายถนอมจิตขยับปั๊บเนี่ยพุฒก็จะต้องเตะซ้ายหรือถีบซ้ายเป็นประจำ นี่ครับถีบเข้าไปที่ยอดอกอีกแล้ว ถนอมจิตก็ต้องพยายามใช้หมัดครับ แต่ว่าชกพุฒได้ยากจริงๆเนื่องจากสายตาแกดี คำว่าสายตาดีนี่ไม่ได้แปลว่ามองเห็นอะไรชัดนะครับอีกคนที่สายตาไม่ดีไม่ได้แปลว่าตามัวแต่ว่าคำว่าสายตาดีคือสายตาไวนี่ครับลูกเตะซ้ายเข้าที่หน้าอกอย่างจังเลย พุฒวนออกมาครับพุฒแก ไม่ค่อยยอมให้ต้อนเข้ามุมได้ง่ายๆครับแกวนออกมาแล้วก็ขณะที่วนออกมาก็มักจะต้องออกอาวุธไปด้วย นะครับเตะขวาเข่าซ้ายขวาเข้าไปทุกลูกนั้น ได้ผลทุกครั้ง พุฒเสียหลักล้มลงไป น้อยครั้งครับที่พุฒจะเสียหลักอย่างนี้ ถนอมจิตก็เดินเข้าหาครับเดินเข้าหาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วแต่ก็โดนเตะสกัดออกมาทุกครั้ง นานๆพุฒจะใช้หน่อยศอกอันนี้ก็สวยครับถูกไปที่ขมับแต่ว่าไม่แตกโอ้โหลูกเตะซ้ายเข้าไปที่กกหู ถนอมจิตก็พยายามเดินสาวหมัดซ้ายขวาแต่ว่าพุฒนั้นไม่มีทางเป็นเป้านิ่งนะครับ พุฒวนออกมานะครับแม้กระทั่งในสมัยพุฒนี่กรรมการก็ไม่ปล่อยให้นักมวยกอดกันนานนะครับ สังเกตว่าแกต้องแยกออกอย่างเร็ว โอ้โหพุฒอันนี้เตะเพลินไปหน่อยโดนถนอมจิตสวนเข้าพับในเสียหลักล้มลงไป ถนอมจิตได้ทีก็พยายามเดินเข้าไปเตะขาใหม่แต่ว่าไม่ได้ผลครับครั้งนี้ พุฒดักได้ศอกซ้ายแต่ว่าไม่โดนลูกถีบหน้าของพุฒนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้คู่ต่อสู้เจ็บนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทำลายศักดิ์ศรี กันเลยทีเดียว เรามาดูภาพช้าของยกที่สองครับ นี่แหละครับถนอมจิต สามารถที่จะใช้จังหวะดักเตะพับในพุฒได้แต่ก็โดนแข้งซ้ายเข้าไปเต็มหน้าอกเลย ถนอมศักดิ์แยบซ้ายโดนเหมือนกันครับแต่ก็โดนพุฒตอบด้วยโอ้โหเตะซ้ายนี่ถนอมศักดิ์ถอยกรูดไปเลยเริ่มยกที่สามครับ ทั้งคู่แลกเตะกันก่อนเลยทีเดียวแต่ว่าพุฒนั้นเตะเข้าเป้า ถนอมจิตก็คงจะต้องเดินเข้าหาเหมือนอย่างในสองยกแรกแล้วครับ แต่ว่าหมัดของถนอมจิตนั้นยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพุฒได้เลย ฉายาของถนอมจิตที่ว่าเคลใบนั้นก็ได้มาจากเมื่อแกชกสากลซึ่งมีสไตล์การชกละไม้คล้ายคลึงโมฮัมหมัดอาลีแต่ในตอนนั้นก็โมฮัมหมัดอาลียังใช้ชื่อว่าแคชเชสเคลนะครับปัจจุบันถนอมจิตนั้น เลี้ยงช้างมีอาชีพเลี้ยงช้างอยู่ที่เขาดินครับ ถนอมจิตก็เดินเข้าไปครับ แต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรพุฒได้โอ้โหพุฒนี้ใช้เข่าซ้ายขวา เข้าไปที่ท้องของถนอมจิตหลายครั้งด้วยกัน ส่วนถนอมจิตนั้นใช้เข่าไม่ค่อยได้ถนัดนักนะครับ โอ้โหพุฒ ชกซ้ายแล้วก็ตามด้วยเตะซ้าย ถนอมจิต ชกในวันนี้3ยกที่ผ่านมานี่ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะบอบช้ำนะครับเจอลูกเตะซ้ายของพุฒนั้นแต่ละครั้งนั้นสะท้านสะเทือนไปเลยทีเดียว หมัดของถนอมจิตนะครับเข้าเป้าไว้ที่คางของพุฒเหมือนกันนะครับโอ้โหพุฒเตะซ้ายเข้าไปสองทีซ้อนโต้เข้าไปที่ก้านคอของถนอมจิตครับ พุฒนั้นแก้ ทันท่วงทีนะครับไม่ยอมเสียเปรียบ ถนอมจิตจะ เพลาการบุกลงไปสักเล็กน้อยครับแต่ว่าก็กัดฟันเดินเข้าไปเตะพยายามเตะขา พุฒรวบคอเอาไว้ ทั้งคู่แลกเข่ากันแต่ว่าแลกเข่ากันทีไร ถนอมจิตก็มักจะต้องเสียเปรียบครับ โอ้โหพุฒแกเหลือเกินจริงๆชกแกยากครับ จังหวะแกดีเหลือเกิน ที่ว่าสายตาไวนั้นก็หมายความว่าคู่ต่อสู้ชกมาอย่างไรนั้นมองเห็นหมดครับ มองเห็นก่อนที่จะ หมัดหรือว่าเท้าจะมาถึงตัวแล้วก็ป้องกันได้ทัน พุฒเตะซ้ายเข้าไปอีกทีแล้ว ถนอมจิตนั้นบอบช้ำนะครับ เจอทั้งเท้าทั้งเข่า บางครั้งก็เจอหมัดเข้าไปเหมือนกัน หมดยกที่สาม ดูภาพช้าครับ พุฒศอกของพุฒนั้นเฉียดไปนิดเดียวนะครับหมัดซ้ายของถนอมจิต โดนเข้าไปที่โหนกแก้มของพุฒนะครับเห็นอย่างชัดเลยแต่ว่า พุฒก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรมาเลยกลับเตะซ้ายตอบเข้าไปที่คางเลยครับนะครับสองทีซ้อนอีกครั้งหนึ่งพลาดไปที่ก้านคอแล้วก็ตามด้วยศอก โอ้โหเอาทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยครับ นี่ครับเข่าของพุฒสวยมากเลยเข้าไปที่ท้องนะครับถนอมจิตทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้ว่าพยายามจะชกหมัดแต่ก็ไม่โดนถนัด โอ้โหยิ่งชกยิ่งช้ำนะครับ อยู่ยกที่สี่ ถนอมจิตรู้สึกว่ายกนี้ยังไม่หมดแรงนะครับพยายามบุกหนักยิ่งกว่า3ยกแรกซะอีกนะครับโอ้โหชกหมัดเข้าไปน่ากลัวเหมือนกัน ถนอมจิตนั้นหมัดดีครับ พุฒพลาดโดนเข้าไปทีหนึ่งเหมือนกันครับ แต่พุฒนั้นเป็นนักมวยฉลาด จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ตลอด ถนอมจิตวิ่งเข้าไปเลยครับพุฒก็หมุนออกมาพุฒพยายามที่จะเข่าแล้วก็เสียหลักล้มลงไป ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ครับพยายามจะรวบคอแต่ว่าตีไม่ได้นี่เตะซ้ายเข้าไปหน้าเข้าไปที่ท้อง ถนอมจิตเตะซ้ายนานๆถนอมจิตจะเตะสักทีครับสังเกตไหมครับส่วนมากเตะที่ขาแล้วก็ใช้หมัด พุฒแกแพรวๆจริงๆครับยากที่จะทำอะไรกันได้นะครับเตะขวาเข้าไปแล้ว โอ้โห ชกครึ่งหมัดครึ่งศอกครับอย่างนี้เรียกว่าชกครึ่งหมัดครึ่งศอกคือเฉียดหมัดแล้วก็ตามเข้าไปด้วยศอกด้วย ศอกเข้าไปจริงครับ ถนอมจิตนั้นก็คงจะต้อง รู้สึกท้อแท้เหมือนกันแหละครับทำยังไงก็ไม่ได้ทำไงก็ปลุกยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ โดนเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอก โอ้ถนอมจิตนี่เตะขวาไปที่ขาซ้ายของพุทธพุทธมีอาการนะครับรู้สึกว่าเจ็บนะครับสังเกตไหมครับขาซ้ายของพุทธนั้น ยกไม่ค่อยได้ แต่แกก็ไม่พยายามแสดงให้ถนอมจิตเห็นเท่าไหร่นัก พุทธชักฟื้นนะครับขาชักหายเจ็บแล้ว พุทธถอยวนออกมา เตะซ้ายพลาดนะครับหลักแกดีเหลือเกินแกเตะซ้ายพลาดไปแล้วก็ยังถีบสกัดเอาไว้ได้อีก เตะเข้าไปอีกทีนึง พยายามชกหมัดนะครับในภายหลังนั้นพุทธชกสากลก็ไปได้ถึงเป็นรองแชมป์โลกนะครับเกือบจะได้ชิงแชมป์โลกแต่ว่า เลิกชกไปซะก่อน ดูภาพช้าครับ นี่ครับพุทธเสียหลัก ถนอมจิตเตะซ้ายอันนี้นะครับเข้าเป้าเหมือนกัน แล้วก็เข้าไปเตะที่พับใน ดูยกที่5ครับรู้สึกว่ายกที่4นั้นถนอมจิต รู้สึกอยู่ในสถานะที่ดีกว่าใน3ยกแรกนะครับสูสี กันกว่า3ยกแรกเพราะว่า3ยกแรกนั้นคะแนนของพุทธนำห่าง เรามาดูยกที่5ครับ โอ้โหเข่าขวาของพุทธนะครับสวยเหลือเกินเตะขวาเข้าไปอีก ถนอมจิตนั้นก็ช้ำครับ4ยกมานี่ช้ำจริงๆมีทางเดียวนะครับในยกที่5นั้นถนอมจิตคงจะต้องน็อกให้ได้มิฉะนั้นก็คงจะต้องแพ้คะแนน ถนอมจิตก็คงจะรู้ตัวครับ ก็ต้องพยายามบุกเข้าไปแต่ว่า ยกที่5แล้วนี่ก็แรงก็ถอยออกลงไปมากอ่อนแรงลงไปมากแล้วนะครับประกอบกับโดนเตะโอ้โหทั้งเตะทั้งเข่านะครับ ยืนแทบจะไม่อยู่อยู่แล้วแต่ว่าใจนั้นยังสู้ครับ พุทธนั้นโตแกชกเหลือเกินจริงๆทำอะไรแกยากจริงๆนะครับแกชิงทำซะก่อนทุกครั้งไป นะครับโอ้โหพุทธเตะครึ่งแข้งครึ่งเข่าถนอมจิตนั้นแทบอยากจะ ลาโลงไปเลยทีเดียว แลกเตะกันพุทธก็เตะเข้าเป้ามากกว่า ถนอมจิตพยายามกัดฟันชกหมัดนะครับซ้ายขวาแต่ว่าก็ไม่โดน พุทธก็เตะซ้ายไปก็เตะซ้ายได้เฉียบขาดจริงๆ พุฒ ล้อเหล็กนะครับ ปัจจุบันพุฒ ล้อเหล็กนั่นก็ ดูแลค่ายมวยแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังครับเป็นบ้านเกิดของพุทธเอง นานๆก็จะเข้ากรุงเทพมาบางครั้งก็มาเทรนนักมวยไทยในปัจจุบันบางคนเหมือนกันครับ ในยกนี้พุทธก็รู้สึกว่าชกอย่างสบายๆเพราะว่าคงจะรู้ตัวว่าชนะแน่นะครับ หมดยกที่5เรามาดูกันว่า ใครจะชนะครับ คงไม่มีปัญหาแล้วครับ กรรมการยกมือให้ Put Lorlek ชนะคะแนนไปอย่าง ขาดลอยแล้วครับ ดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งสำหรับยกสุดท้าย ถนอมจิตเสียหลักครับ แกก็เอาคืนเหมือนกัน นี่ข่าวของพุฒโอ้โหเข้าเต็มๆนะครับ เข้าไปที่หน้าอกหน้าใจถนอมจิตแทบพังเลย